อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับก็ ครั้งที่แล้วลงรูปนะครับพี่คนนึงเขาเอาชุดนี้ไปตกปลาบึกนะครับแล้วก็มีคนถามมาเยอะว่าพี่จัดชุดนี้ขายให้ผมหน่อยได้ไหมมันเท่มากครับ นะมันดูแล้วเอ้ยมันแมทกันดีนะครับแล้วก็สายงัดสายอัดนะครับอัดเต็มที่เลยนะครับพี่คนนั้นเขาก็ตัวไซส์ร้อยนะครับไปเฝ้าไซส์ร้อยโลแต่โดนไซส์วัยรุ่นมากินซะก่อนนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีไซส์ร้อยมาจะเอารูปมาให้ชมแล้วกันนะครับก็วันนี้เรามาจัดเซตปลาบึกนะครับงบไม่เกิน งบน่าจะไม่เกิน แปดพัน นะครับก็จัดให้แบบว่าเข้าบึงสำราญได้สามารถไปเฝ้าไซส์ร้อยที่บึงเบิกเสนาได้นะครับเข้าวังวลีได้สบายๆนะครับ อ่ามา เรามาเริ่มต้นกันที่รอกก่อนแล้วกันนะครับกับรอก Battle ดี เอ็กซ์ สี Limited นะครับปกติจะเป็นสีดำนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นสีพิเศษนะครับเป็นสีสีบอลนะครับ นะสีเงินบรอนนะครับก็ดูเรียบหรูดีใครที่อยากได้รอกแบบว่าเท่ๆนะครับสีไม่ซ้ำใครนะครับก็จัดเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับกับ Penn Battle สาม ดี เอ็กซ์ Limited นะครับตัวนี้หล่อครับรับรองเป็นแขนระบบเกลียวนะครับนี่แขนระบบเกลียวนะครับมาพร้อมน็อบจับ อี วี เอ นะครับ นะ เกียร์เป็น ซี เอ็น ซี นะครับแล้วก็ spool แต่งนะอย่างโหดนะครับ body เป็นตัวใหม่เป็น body แอล ที นะครับ น้ำหนักจะเบากว่าตัวสีดำพอสมควรนะครับแต่ความแข็งเนี่ยไม่หนีกันเลยนะครับ อ่ารอกที่ผมเอามาจับคู่ให้วันนี้นะครับเป็นเบอร์ หกพัน นะครับเพราะว่ามันเป็นเซตปลาบึกนะครับสำหรับคนที่เฝ้าไซส์ใหญ่ๆนะครับผมจัดให้เป็นเบอร์ หกพัน นะครับ คู่กับคันตกปลาบึกที่มาแรงที่สุดตอนนี้ครับนี่เดี๋ยวให้ดูความสวยนะครับกับเจ้า Gmax Golem นี่ครับ Gmax Golem นะครับ blank solid ทั้งคันนะครับ guide six ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เป็นตัวปีล่าสุดนะครับเขาแก้เรื่องไกด์เรื่องอะไรมาเรียบร้อยนะครับเรื่อง blank เนี่ยบอกได้คำเดียวว่าหายห่วงนะครับ งัดอย่างเดียว งัดอย่างเดียวนะครับตัวที่มาจับเป็นเซตนะครับ จะเป็นคัน พี อี หกขีดแปด นะครับแต่ถ้าใครโหดกว่านั้นนะครับสามารถใช้เป็นคัน พี อี แปดขีดสิบ ได้นะครับ นะเพราะว่ามันราคาเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ละกันก็เลือกเวทมาได้นะครับจะเอาหกขีดแปดแต่ว่าสามารถใช้ตกงานบ่อทั่วไปนะครับปลาสัก สามสี่สิบ โลได้สนุกสนุกนะครับก็ซื้อหกขีดแปดพอนะครับแต่ส่วนใครที่ตั้งใจไปเฝ้าไซส์ร้อยนะครับ นะตั้งใจว่าเฮ้ยพี่ผมเข้าบึงสำราญอย่างเดียวอ่ะผมไม่ไปที่ไหนแล้วนะครับก็ซื้อแปดขีดสิบก็ได้นะครับไม่มีปัญหา นี่เดี๋ยวผมลองรวมยอดให้นะครับ นะรอกนะครับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคันตอนนี้จัดโปรอยู่เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทบวกค่าส่งสองร้อยห้าสิบ เป็น หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมส่งถึงหน้าบ้านนะครับถ้าซื้อเป็นชุดเดี๋ยวผมแถมสายเอ็น เจแปน ห้าสิบ ปอนด์ให้นะครับไปถึงจะได้งัดอย่างเดียว
โอ้โห
นะ
ชุดสุดปี๊ดที่ตอนนี้หากันเยอะที่สุดนะคะสำหรับสายปลาบึกกับลงทะเล โอ้โห ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเปลืองงบเป็นหมื่นนะคะปกติน่ะจะอัดบึกอัดเนี่ยไซส์ที่พี่เขา
อ่า
test เนี่ยไซส์แปดสิบขึ้นร้อยโลเนี่ยต้องซื้อแค่คันอย่างเดียวก็ห้าหกพันแล้ว
นี่วันนี้เราจัดแบบไซส์ประหยัดมาให้นะครับ
งัดสิจ๊ะ ของัดแบบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่มีที่
นี่ ดู นี่คืองัดเต็มที่เลยนะครับ
อ่ะหนูปักเลย
เนี่ยแล้วดูเวท
เอฟซีก็ เอฟ ซี นะคะพี่ โอ้โห
นี่ขนาด พี อี หกขีดแปดนะครับยังเด้งขนาดนี้ก็
เอ้ย
เต็มที่ไปเลยครับ
อ่าถ้าใครชอบโหดวันนี้ก็
แปดขีดสิบไป
ใช่แต่จริงๆหกแปดก็โอเคแล้วแหละสวยแล้วนี่ อ่าไกด์ใหญ่และไกด์สวยมากนะคะตัวนี้พูดถึงกำลังเบรกไปแล้วเนาะ
อ่าเรียบร้อย
โอเค
สองสาม
นี่ ดูความนุ่มลื่นของเขานะคะใครที่ตามหาพวกเพนคอนฟงคอนฟลิกนะคะตัวนี้หนูแนะนำนะคะประหยัดกว่าเยอะดีไซน์สวยสี Limited Edition โคตรหล่อ
อื ม
บอกต่อได้เลยนะคะครบชุดนะคะอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้ดูสองจุดง่ายๆว่าทำไมมันถึงเป็นชุดที่ถ้าถามหนูหนูว่าคุ้มนะคะเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆจะหมุนให้ดู มันนุ่มลื่นแล้วมันไม่มีช่วงกึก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 เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะสำหรับรอกสไตล์แบบ top top แบบนี้นะลูกค้าหลายคนถามว่าพี่แล้วเพน เพนแบบตัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยพวกซากงซากัสอย่างเงี้ยโหต่างกันเยอะนะน้ำหนักตัวนั้นกับตัวนี้นี่
โอ้โห
หารครึ่ง
คือตัวนี้นะหายไปเกือบครึ่งนะครับ
หายไปเกือบครึ่งนะคะแล้วก็ knob ดีขึ้นนะคะ knob เป็น knob แบบ อย่างเงี้ยจับง่ายเออแล้วมัน
เนี่ยยางอี วี เอจับแล้วกระชับมือครับ
มันเบานะมันเบา คือหนูบอกง่ายๆแค่ว่าอยากจะถ่ายให้ดูเป็น slow motion มากเลยว่า รู้สึกได้เลยว่าช่วงรอยต่อของเฟืองอ่ะมันแทบไม่มีคือมันพอดีเป๊ะเข้าใจไหมคะแต่ไม่ถึงกับเป๊ะเพราะถ้าเป๊ะปุ๊บเวลามันจะมีช่วงผิดพลาดไม่ได้นะคะเวลาเราหมุนถ้ามันเป๊ะปุ๊บเนี่ยมันจะฝืดนะอันเนี้ยมันแทบไร้รอยต่อ จากที่หนู test รอกมาหลายๆรุ่นนะเอาง่ายๆแค่นี้ก็พอไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเยอะว่าแบบคือหนูไม่ค่อยไปซีเรียสกับมันว่า เจาะลึกไปขนาดนั้นนะเท่านี้ก็ เหลือสำหรับเรื่องหนึ่งน้ำหนักรอกเบาดีไซน์เท่สี limited เบรกโหดนะฮะกับคันเบ็ดงัดอีกรอบ
อืม
ครบชุดพร้อมส่ง หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทถือว่าประหยัดคุ้มมากสำหรับ ได้ครบชุด
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ็บพุงมากเลยตอน โอเค ด่วนนะคะมีกี่ชุดเอ่ย
ก็น่าจะไม่ถึงสิบชุดนะไม่น่าถึงหรอกครับก็รีบจัดกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ถึงสิบไหม เมื่อวานวันจันทร์ช่วงเงินเดือนออกนะคะส่งหนูส่งคนเดียวเนี่ยก็ล่อไปเกือบ
อืม
สี่ถึงห้า ชุดแล้วนะคะชุดเนี้ย
นะ
นะคะบอกก่อนอ่ะซื้อครบชุดเราแถมสายเอ็นให้นะคะเอาไปสักห้าสิบปอนด์เนาะ
ห้าสิบปอนด์ไปเลย
อ่ะเอาชุดที่พี่เขาใช้เลยแล้วกันป่ะรีบด่วนนะคะมาไวหมดไวกว่านะคะโอเคจ้า
อ่าครับสวัสดีครับ